สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า เปิดขึ้นมากะมาพบพ้อกับบักเขียบ พู้น หาเลาะเก็บบักเขียบจ้ะ ต้นบักกะถินก็มี อันนี้เป็นบริเวณหลังฟาร์มหมูเฮานี่ล่ะจ้ะ เป็นบริเวณหลังฟาร์มหมู ตาอาก ตาอากคนขยันเป็นคนมาปลูกไว้พี่น้องจ้ะ อันนี้เก็บได้หลายชุดแล้วเด้นี่ ใกล้สิเบิดแล้ว พู้น ต้นกล้วยเพิ่น โอ้ย สะออนเครือสะออนหน่วย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเอาเด้อผักกระถิน เบิ่งแหน่ มากินกับตำบักหุ่งจ้ะ โอ้ย ดกคักปีนี้ อันกกบักหุ่งนี่บ่รอดแล้วล่ะพุ้น ต้นเพิ่นแช่น้ำอยู่พุ้นนี่ ล้มลงนี่ หน่วยยังลาดฟาดอยู่ บ่รอดดอกข้อยว่า เดี๋ยวจั่งสิเก็บเอาขึ้นเมือฝากพี่ฝากน้อง ต้อนพี่ต้อนน้องเอาไปตำเนาะ ตอนนี้พามาชมต้นมะเขียบจ้ะ เก็บไปแน่แล้วละ ปีนี้เนาะเป็นซุต้น ได้กินคักจ้ะ ได้กินมะเขียบคักปีนี้ มีหลายต้นอยู่จ้ะ อันนี้ข้อยเก็บไปแล้ว นี่ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้ะ หาถ่ายเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ สะออนต้นกล้วยพ่อตากะฮ้องกันพุ้น สวนหนึ่งก็อยู่ทางใต้พุ้น บ่ได้ลงไปอีก สวนนี้สวนปลูกบักเขียบ ติดฝั่งหนองสาน้ำขี้หมูอันนี้ โอ้ย สะออนหน่วยเพิ่นคักค่ะ ผักกระถินก็ฮ้องกัน คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิพามาถ่ายชมบรรยากาศใหม่จ้า สวัสดีจ้า